ถ้าญาติโยม เดี๋ยวยังไม่วุ่นวายประกาศให้ทราบก่อนนะ หลังจากปลุกพระเสร็จฉันจะแจกพระด้วยมือเอง ใช่ไหม แต่ว่าที่พระที่ฉันแจกเนี่ยจะแจกให้คนละองค์ แล้วก็ไม่มีเงินทอน ต่ำกว่าสิบบาทไม่ให้ เกินกว่าสิบบาทก็ได้องค์เดียว สิบบาทได้องค์เดียวร้อยบาทได้องค์เดียวแสนบาทได้องค์เดียว ถ้าอยากได้มากก็ไปหาประหลัดแปะ ประหลัดแปะเขาจำหน่ายตามตรา ถ้าถือว่าจะแจกให้เป็นของขวัญเราต้องเอาตังค์ เอาไหมผม แล้วก็พระที่ทำคราวนี้นะบอกอานิสงส์ไว้ก่อนนะ ตามคำหนังสืออธิบายนะมีอยู่แล้ว ให้ทุกคนปฏิบัติตามหนังสือที่อธิบายไว้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ยังไม่อธิบายคือว่าเมื่อเช้ามืด เวลาตีห้า พระพุทธเจ้าบอกว่าการปลูกพระคราวนี้ เรื่องรังสีต่างๆไม่ต้องวิตกกังวล ท่านทำภาพให้ดูว่าคนที่มีพระอยู่แล้ว รังสีเข้ามากลุ่มเข้ามาห่างประมาณสี่เมตรจะถอยกลับทันที ถ้างั้นก็ทุกคนไปรับจ้างรบที่อิรักได้นะ ไปไหม <laughs> ไม่ต้องกลัวนี่ ไม่ต้องใช้หน้ากากไก่แก๊สพิษหมอ ไม่ต้องใช้ยา อันนี้เขาไม่ถ่ายใส่ของนะเขาถ่ายบังลม ลมมันขึ้นข้างบน นี่ลุงนี่ชื่ออะไรฮะ ลุงชื่ออะไร ฮะ ไม่ใช่ใช้พึ่งเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอซ้ำอีกครั้งนะ เมื่อเวลาปลุกพระเสร็จ ญาติโยมถวายสังฆทานเข้าด้านนี้นะ เข้าด้านนี้แล้วก็ออกด้านนี้ ญาติโยมจะเข้ามารับพระ ถวายสังฆทานนั่นก็แจกพระหนึ่งองค์เหมือนกัน แล้วใครจะรับพระมาเข้าด้านนี้แล้วออกด้านนี้นะทหารช่วยจัดนะลูกนะ เออ จะไม่ซ้ำกัน อย่าลืมว่าถ้ามาที่ฉัน ทำบุญสิบบาทได้หนึ่งองค์ ยี่สิบบาทได้หนึ่งองค์ร้อยบาทได้หนึ่งองค์แสนบาทได้หนึ่งองค์ แล้วก็ถ้าต้องการตามราคา สิบบาทก็ต้องไปที่ประหลัดแปะ ประหลัดวิรัตนะนั่นเขาเขาจ่ายจำหน่ายตามอัตรา คือพระที่นี่จริงๆทำยากมากเพราะอย่างหางหมากนี่ต้องเสกกันมาเป็นปี เขาเก็บกันมาเป็นปีนะ แล้วก็ทำไมจึงราคาถูก การตั้งราคาถูกเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเป็นการสงเคราะห์วัดอื่น ถ้าวัดอื่นเขาจะให้ไปจำหน่ายราคาแพงกว่าจะได้เอาเงินไปสร้างวัดบำรุงสงฆ์ ไม่มีใครก็ทำมาสิบบาทอะ ใช่ไหมหมอ อย่างขี้หมูขี้หมาก็สามสิบแล้วปลูกเดียวเดียวพวดพวดพวด ปลูกตื่นแล้วไม่ตื่นก็ไม่รู้ฮะสามารถ ตื่นแล้วไม่ตื่นมันเปล่าพวดใช้ได้นะ เอาถ้างั้นจุดธูปเทียนได้นะหมอนะ ถวายของแล้วรับของพระแจกนะโยมนะ พระที่แจกเป็นพระคำข้าวจะมีลาภมาก อาราธนาไว้จะมีลาภมากนะจ๊ะพระสีขาวๆนะ ทำยาก ต้องเสกข้าวถึงสามเดือน แล้วก็มาเข้าพิธีพุทธาภิเษกอย่างใหญ่ครั้งหนึ่ง พระประเภทนี้ทำได้ยากมาก นั่นญาติโยมที่ได้พระขาวๆไว้เก็บไว้แต่โยมหน้าต่อไปราคาจะแพง ถ้ามีไว้หลายๆหมื่นองค์ต่อไปเป็นมหาเศรษฐี จะขายเป็นแสนบาท เลยๆนะจ๊ะ เอาเลยๆนะจ๊ะ อ้าวเลยๆนะจ๊ะ พระคำข้าว ทำแบบเดียวกับพระสมเด็จพุทธาจารย์โตนะโยมนะเลยๆจ้ะ นานๆไปจะมีราคาสูง เลยจ้า ฟังจ้าโยมเลยจ้า อย่าลืมนะญาติโยมนะ พระสีขาวๆเป็นพระคำข้าว ทำได้ยากมากทำแบบเดียวกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โต ต่อไปจะมีราคาเป็นแสนนะเก็บไว้มากๆนะ แก้จนได้รวยๆจ้ะ ถ้าตามปกติก็เป็นพระที่มีลาภมาก ถ้าอาราธนาขอลาภทุกๆวันลาภจะเกิดมากรวยจ้ะ อ้าวรวยๆนะลูกนะ